ง่วงกันหรือยังคะ <laughs> ฟังนานนะคะ ก็ลองมาฟัง เรื่องราวของอาหาร ก็ต่อจากของ บ้านไร่จามจุรีนะคะ คือเริ่มต้นจากที่ว่า คือพี่เริ่มต้นจากง่ายๆก่อนดีกว่าค่ะ เริ่มต้นจากเราเป็นครอบครัวเล็กๆนะคะ แล้วก็มีลูก เราก็เริ่มคิดว่าเอ๊ะเราจะหาอาหารอะไรให้ลูกเรากินถึงจะปลอดภัย พอดีว่าสามีบีเป็นหมอนะคะ ก็ไปศึกษาเรื่องการแพทย์แผนทิเบตที่อินเดีย แล้วก็กลับมาก็คุยกันเรื่องนี้มากๆเลยค่ะ เพราะว่าเชื่อไหมคะว่า ผัก อากาศถามนี้ก่อนดีกว่าว่ากระต่ายทุกวันนี้กินอะไร กระต่ายทุกวันนี้ต้องกินอาหารกระต่ายนะคะ ไม่สามารถกินผักได้ เพราะว่าถามคนขายกระต่ายว่าทำไมถึงกินผักไม่ได้เขาบอกว่าถ้ากินผักปุ๊บกระต่ายตายเลยนะคะ เพราะว่ามันกระต่ายเขากินผักสดใช่ป่ะคะ ดังนั้นเนี่ยผักสดการบริโภคผักสดเนี่ยมันรับสารพิษโดยตรงนะคะดังนั้นเนี่ย ทุกวันนี้ค่ะอาหารเรา จะหาอาหารปลอดภัยได้ยังไงบีมีลูกนี่ง่ายๆเลยเดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้อค่ะ ที่มันมีทุกปั๊มอย่างเงี้ย เอ๊ะเราจะซื้ออะไรให้ลูกเรากินดี อะไรบ้างที่ปลอดภัย ขนมปังที่ตั้งทิ้งไว้7วัน ไม่เน่าไม่เปื่อย ไม่ใช่7วันนะคะ จริงๆถ้าเรามาตั้งนานกว่านั้นเนี่ยก็ยังไม่เน่าไม่เปื่อยนะคะ มีอยู่ร้านหนึ่งนะคะ บีไปเจอมาถามเขาตั้งโชว์ display ขนมปังไว้ เขาบอกเขาตั้งเนี้ยมา2ปีครึ่งละ นะคะ ร้านไม่กินเรากินไหมคะ กิน <laughs> ข้าวมันไม่กินเรากินไหมคะ กิน <laughs> นะคะ ตอนนี้เรื่องการทำความเข้าใจเรื่องอาหารของเราเปลี่ยนไปนะคะ นี่คือจุดเริ่มต้นที่ว่า เอ๊ะเราอยากจะหาอาหารที่ปลอดภัย เริ่มต้นเราก็เริ่มจากเนี่ยค่ะในครอบครัวของเราก่อน ทีนี้เนี่ยสามีบีเป็นหมอก็จะอย่างที่พี่บุญเล่าให้ฟังนะคะว่าคนมาด้วยโรคมะเร็งเนี่ยเยอะมากๆเลย แล้วก็มารักษา และที่รักษาเนี่ยเป็นแพทย์ทางเลือกใช่ไหมคะก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆพอเข้ามาหาเราดีขึ้นสักพักหนึ่งพอกินยาแล้วเป็นไงคะฤทธิ์ยาหมดก็กลับไปเหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นแผนทิเบตแผนไทยแผนอะไรก็ตามถ้าเราอยู่ได้ด้วยยามันก็จะอยู่ได้ต้องอยู่ด้วยยาไปตลอดชีวิตนะคะดังนั้นเนี่ยวิธีการที่ดีที่สุดก็คือการ กลับมาดูแลตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารเป็นส่วนหนึ่งนะคะเรื่องการอยู่เรื่อง ต่างๆการนอนการใช้ชีวิตการปรับท่าทางของเราโครงสร้างก็มีผลกับโรคเหมือนกัน นะคะงั้นเนี่ยมีกับสามีก็คุยกันว่าเราจะทำ3เรื่องหลักๆนะคะเรื่องแรกก็คือเราไม่ทำละเรื่องรักษาทำบ้างไม่ทำเยอะนะคะก็จะมีรับรักษาบ้างนะคะก็จะไปตามบ้านคนก็มีแต่หลักๆคือเราจะทำเรื่อง educating ค่ะเรื่องการให้ความรู้ทำเวิร์กช็อปนะคะเรื่องการให้คนกลับมาดูแลรักษาสุขภาพในแง่ต่างๆนะคะ มีหลายเรื่องการใช้ธรรมชาติบำบัดการใช้การล้างพิษการดูแลร่างกายและจิตใจนะคะการใช้ศิลปะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการบ่มเพาะสติสติเป็นส่วนหนึ่งของการ จะหยิบอะไรกินเนี่ยก็ต้องใช้สติใช่ไหมคะ <laughs> นะคะถ้าเราไม่มีสติเราก็จะหยิบสเปะสปะ แต่ว่าเราก็ทำแบบเบิกบานนะคะไม่ได้ซีเรียสนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เลยทำอีกโปรเจกต์หนึ่งขึ้นมาที่เราตั้งใจก็คือว่า ด้วยความที่ว่า หลังจากที่เราคิดกันแล้วว่าการใช้ยาเนี่ยมันไม่ยั่งยืนนะคะไม่ว่ามันจะเป็นยาสมุนไพรก็ตามค่ะมันไม่ยั่งยืน เราก็เลยคิดกัน สามีนะคะชื่อหมอดินเนี่ยเขาก็เลยเปลี่ยนว่าเขาไม่ใช้ละเขาไม่จ่ายยาเขาจะจ่ายอาหาร แล้วเนี่ยคนไข้ที่มาตรวจเนี่ยเขาก็จะบอกว่าคุณกินนี่ได้1 2 3 4 5คุณกินอันนี้ไม่ได้ก็จะปรับไปอย่างเงี้ยค่ะที่ว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าพอบอกไปปั๊บว่ากินอะไรได้กินอะไรไม่ได้ปรากฏว่าไงคะ คนไข้ทำอาหารไม่ได้ อย่างเช่นนะคะ ว่าครอบครัวหนึ่งเนี่ยคุณพ่อเป็นมะเร็ง คุณพ่อป่วยอยู่คนเดียว ถ้าจะต้องทำกับข้าวสองสำรับให้คุณพ่อแล้วก็คนอื่นๆมันก็ยากใช่ไหมคะหรือว่า เราบอกว่าอย่างเช่นว่าทานเกลือไม่ได้ ต้องสตุเกลือทานขึ้นมาเพราะว่าในเกลือเนี่ยกรรมวิธีมันยาวนะคะเดี๋ยวไปถามในบูธกรรมวิธีในการเอาเกลือเอาความชื้นออกจากเกลือเนี่ยเป็นกรรมวิธีที่เขาต้องใช้สารเคมีลงไปนะคะแล้วก็ รวมถึงสารฟอกขาวด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยเกลือเป็นสิ่งที่เรากินทุกวันไม่ว่าจะกินอาหารจานไหนออร์แกนิกไม่ออร์แกนิกเนี่ยเราต้องกินเกลือแน่นอนนะคะอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เราบริโภคทุกวันแล้วก็อันตรายนะคะ จะให้เขามาสตูเกลือเองก็ใช่ที่นะคะดังนั้นเราก็เลยคิดว่าเราก็ลองทำ โครงการนี้ขึ้นมาดูนะคะโครงการเราก็จะมีปิ่นโต เริ่มต้นนะคะเราก็เริ่มต้นจากว่าเราหาวัตถุดิบที่ปลอดภัยแล้วก็ สำคัญที่สุดคือการคุยกับเกษตรกรนะคะเพราะว่าพืชผักมีตามฤดูกาลเราก็ต้องลงไปวางแผนการผลิตกับเขาส่งอะไรได้ไม่ได้ซึ่งตอนนี้ก็มีปัญหาอยู่นะคะเรื่องการส่งวัตถุดิบเป็นเรื่องยากมากๆนะคะเราก็ต้องค่อยๆแก้ปัญหาไปนะคะ เมนูของปิ่นโตเนี่ยของเบิกบานเนี่ยจะมี2แบบอันแรกคือปิ่นโตธรรมดาก็คือสั่งตามเมนูที่เรากำหนดไว้วันละ 3-4 เมนูนะคะก็เลือกเอาได้เลยแต่ปิ่นโตอาหารบำบัดเนี่ยเป็นปิ่นโตที่ จะมีหมอมาตรวจร่างกายก่อนพอตรวจร่างกายปุ๊บนะคะ ก็จะมาวิเคราะห์กันประชุมกับแม่ครัวด้วยนะคะว่าเขาควรจะทานอะไรหรือไม่ทานอะไรนะคะ เราก็เลือกอาหารแล้วก็จัดปิ่นโตให้ซึ่ง10 คนเดินมาก็จะเป็น10แบบไม่เหมือนกันปิ่นโตจะเป็นแบบของเขาโดยตรงตอนนี้เรารับปิ่นโตแบบเนี้ยอยู่ที่2คนไม่รับเกินนี้นะคะ <laughs> เดี๋ยวเราจะค่อยๆพัฒนาองค์ความรู้ไปด้วยคือมีทำธุรกิจแบบช้ามากนะคะเราต้องเรียนรู้ไปด้วยแล้วก็พัฒนาไปด้วย ไม่รวมถึงตอนนี้เรื่องระบบจัดการเริ่มเซ็ตตัวได้ละ ตอนนี้เรื่ององค์ความรู้เราก็ต้องพัฒนาต่อไปด้วยนะคะไม่ใช่เราก็ไม่หยุดแค่นี้ส่วนปิ่นโตธรรมดาเนี่ย สิ่งสำคัญคือเรื่องของฤดูกาลนะหมอดินเนี่ยเวลาเขาจะกำหนดเมนูเดือนนี้เขาต้องมาดูลมฟ้าอากาศ ปีนี้เป็นปีที่ ฝนมาไม่ตรง ร้อนกับแบบ ร้อนร้อนชื้นชื้นยังไงก็ไม่รู้นะคะคือเขาต้องมาดูลมฟ้าอากาศก่อนแล้วค่อยกำหนดเมนูอาหารเพื่อที่เราอย่างเช่นว่า ในช่วงเดือนนี้จริงๆมันเป็นช่วงที่ต้องทานอาหารขับความชื้นเพราะมันเริ่มหน้าฝนละแต่ปรากฏว่าทานอย่างนั้นไม่ได้ตามตำราเพราะอะไรเพราะว่าปีนี้มันมาช้าใช่ไหมคะ ก็กลายเป็นว่ายังต้องกินอาหารรสขมอยู่เพื่อขับความร้อนในร่างกายเป็นต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เป็นอันที่เหมือนเราต้องวางแผนกันไปในแต่ละเดือนยังไม่รวมถึงรสชาติอาหารนะคะ ตอนนี้เราทานอาหารเนี่ย อาหารที่คนในสังคมปัจจุบันตอนนี้เราบริโภคเนี่ยเราดูอาหารเนี่ยอยู่มิติเดียวคือมิติของรสชาติอร่อยกินอร่อยกินนะคะถ่ายรูปเรากินถ่ายรูปเรากินแต่ว่าจริงๆอาหารมันมีมิติมากกว่าเรื่องของรสชาติมันมีเรื่องของ การเป็นยาได้นะคะมันทานเป็นยาได้มันทานบำรุงสุขภาพได้มันทานแก้อาการได้ หรือมันทานคู่กันได้อย่างวันนี้มีเมนูแกงจินจวนที่จะมาให้ชิมค่ะแกงจินจวนเนี่ยมันเป็นแกงโบราณที่คนโบราณทำแต่ตอนนี้ไม่ทำแล้วเพราะว่า มันยุ่งยากมากเครื่องแกงเยอะมากมีทั้งแบบเครื่องแกงเกือบ10ตัวค่ะแล้วก็การแค่จะไปหาเครื่องแกงก็ขี้เกียจหาแล้วดังนั้นแกงนี้ก็เลยสูญพันธุ์ไป แต่ว่าจริงๆคนโบราณเขาทำไมถึงต้องมีเครื่องแกงเยอะขนาดนี้ไม่ต้องมีเม็ดผักชีทำไมต้องมีดอกจันทร์ไม่ต้องมีนู่นนี่นั่นทำไมต้องมีลูกจันทร์มีเต็มไปหมดเลยก็มันเป็นแกงกะทิ ของพวกนี้มันมากินคู่กันเพื่อแก้กะทิ ใช่ไหมคะอันเนี้ย คนโบราณเขาจะสำคัญมากเลยและเราเป็นคนไทยค่ะพี่ว่าไม่ต้องไปกินแบบฟิตฟู้ดอะไรที่มันแบบอาหารไฮโปรตีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรากินอาหารแบบปู่ย่าตายายเราอะค่ะ อร่อยด้วยนะคะกะทิก็กินได้เขามีวิธีแก้เขามาให้แล้วนะเราก็กินตามเขา นะคะ อันเนี้ย เบิกบานเราก็เลยลองทำแล้วก็ทำขึ้นมาจากครัวที่บ้านเลยค่ะคือครัวที่บ้านเนี่ยที่หนึ่งเลยคือไม่ใช้ไมโครเวฟแน่นอนโยนทิ้งเราเคยได้ยินเลยใช่ไหมคะที่เขาเอาต้นไม้สองต้นต้นหนึ่งรดจากน้ำที่ออกมาจากไมโครเวฟและต้นหนึ่งรดจากน้ำธรรมดาที่เปิดจากก๊อกต้นไม้ที่รดจากน้ำที่เปิดที่มาจากไมโครเวฟอะค่ะทิ้งไว้ให้เย็นเนี่ยตายภายใน7วันนะคะอันนี้เรา จริงๆเรารู้เรื่องพวกนี้แหละแต่มันก็ อะไรเงี้ยยวนๆอะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นที่เราใช้คือเราก็จะไม่ใช้อลูมิเนียมไม่ใช้ไมโครเวฟไม่ใช้เทฟลอน อันนี้ค่อยคุยรายละเอียดนะคะ รสชาติอาหารเป็นเรื่องสำคัญมากเลยซึ่งจะทำให้การกำหนดรสชาติค่อนข้างเป็นเรื่องที่ยากมากๆเราแม่ครัวเราไม่ให้ใช้ผงชูรสเราไม่ให้ใช้อะไรนะ ที่เขาชอบใช้กันน้ำมันหอยอะไรพวกนี้ค่ะ ผงชูรสไม่ใช่ผงชูรสนะคะรสดีหรืออะไรผงปรุงรสผงทำน้ำซุปอะไรพวกนี้ไม่ใช้ทั้งหมดเลยนะคะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่แม่ครัวใช้เนี่ยคือเกลือกับซีอิ๊ว นะคะนอกนั้นก็เป็นอาหารรสชาติอาหารจากธรรมชาติเช่นพริกหรืออะไรพวกนี้นะคะพริกไทยอะไรพวกนี้ก็จะเป็นจากธรรมชาติความหวานอันดับหนึ่งเราให้เลือกจากการเคี่ยวจากน้ำซุปนะคะ เราเคี่ยวน้ำซุปผักเนี่ยเราใช้เวลาเคี่ยวอยู่ประมาณ4ชั่วโมง นะคะ อันที่สองเราค่อยใช้น้ำตาลอ้อยอะไรเงี้ยค่ะค่อยๆตามมาถ้ามันจำเป็น นะคะวัตถุดิบเราก็เลือกแบบไร้สารพิษเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะคะแต่ว่าหายากมากนะคะโดยเฉพาะการส่งนะคะเป็นปัญหามากนะคะแล้วก็ ถ้าไม่ได้จริงๆเนี่ย เราก็พยายามล้างให้ดีที่สุดที่เราใช้คือเราล้างด้วยโซเดียมไบคาร์บอเนตแช่20 นาทีก็จะลดปริมาณสารพิษลงได้ 90-95% แต่ไม่สามารถลดปุ๋ยเคมีที่เข้าไปอยู่ในผักได้นะคะผักจะต่างกันมากๆนะคะระหว่างคืออย่างมีเป็นแม่ครัวแล้วเนาะเอาอาหารเอาผักมาปลูกผักจะไม่เหมือนกันผักออร์แกนิกเนี่ยรสชาติเขาจะ คือถ้าเราชิมกับกับผักแบบ ทั่วไปเนี่ยเราจะรู้โอ้มันช่างกรอบกัดไปแล้วมันอย่างนั้นอย่างนี้อันนั้นคือรสชาติที่เขาใช้ปุ๋ยเคมีเร่งให้มันโตเร็วนะคะดังนั้นเนี่ยน้ำจะเข้าไปอยู่ในผักเยอะมากในขณะที่ผักนี้เขาปลูกตามธรรมชาติเขาจะไม่เป็นอย่างนั้นผักจะแน่นแล้วบางทีมันจะรู้สึกเหนียวกว่าหน่อยซึ่งมันก็ดีกว่ามันปลอดภัยนะคะเพราะทานความเป็นธรรมชาติก็ดีกว่าอยู่แล้วนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างเมนูนะคะอย่างที่บอกว่าหมอดินก็ต้องไปดูฟ้าฝนอากาศก่อนนะคะก่อนกำหนดเมนู นะคะก็ตัวเล็กไปนิดนึง เมนูเราจะเป็นเมนูพื้นบ้านนะคะ อย่างวันนี้มีน้ำพริกมะม่วง มีแกงกิมจวน แล้วก็จะมีแจ่วเห็ดนะแจ่วเห็ดเขาเก็บเอาไว้นะคะ เพราะว่าอากาศร้อนไม่น่าจะทานกันนะคะวันนี้เรามีน้ำพริกมะม่วงมานะคะ เดี๋ยวลองไปชิมดูได้นะคะ เมนูจะค่อนข้างเป็นพื้นบ้าน ดังนั้นเนี่ยคอมเมนต์มาก็เยอะเหมือนกันว่าทานไม่ค่อยได้ เพราะว่าจะถามหาว่าแกงเขียวหวานอยู่ไหน พะแนงไปไหน ปลาทอดขมิ้นไปไหน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นแบบ เดิมๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบ แกงปลาใบยี่หร่าอะไรเงี้ยค่ะ คนก็ไม่ค่อยทานน้ำพริกข่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะแบบ รสชาติมันก็จะแปลกไปเงี้ย แล้วก็ มันอาจจะต้องปรับรสชาติสักนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นเมนูที่เราทำอย่างแกงปลาหลังเขียวปลาหลังเขียวก็จะเป็นปลา ตัวเล็กนะคะ เป็นออร์แกนิกนะคะ แล้วก็ดองหน่อไม้เองแล้วก็ทำนะคะ แกงเขียวหวานฟองเต้าหู้มะระคั่วกระเทียมพริกไทย ต้มส้มสับปะรด อันนี้เป็นเมนูที่แม่ครัวหลังจากมาอยู่กับเราได้ประมาณแบบ2 เดือน เธอเริ่ม create เมนูขึ้นมาเองนะคะ เอาสับปะรดไปใส่นะคะ ในต้มส้มรสชาติดีมากนะคะ ก็อร่อย แล้วเขาก็ทำขึ้นมา ชูชีปลาทูนะคะ เครื่องแกงทั้งหมดตำเอง ไม่ซื้อเครื่องแกงตลาด เพราะว่าตอนนี้เนี่ย นอกจากผักปลอดสารพิษแล้วเนี่ย อันดับหนึ่งเลยที่เขาตรวจเจอสารกันบูดเยอะที่สุด ไม่ใช่ในผักนะคะ ในเครื่องแกง นั้นเครื่องแกงสำเร็จนะคะ ทุกชนิดที่เราซื้อตามตลาดก็จะต้องเจอเรื่องพวกนี้เช่นกันนะคะ อันนี้ ส่วนที่เราได้รับทุนจาก New Spirit เนี่ยก็คือส่วนของการสร้างความเข้าใจบีว่าเรื่องอาหารมันกำลังจะตายค่ะ มันกำลังจะตายไปจากสังคมเรา ไม่ต้องพูดถึงว่าภูมิปัญญาดั้งเดิมที่ว่าอะไรกินกับอะไรแก้อะไรอะไรเงี้ยค่ะ มันกำลังจะตายไปแล้วจริงๆนะคะ แล้วก็ การที่บีได้มากระโดดมาทำเรื่องนี้มันได้เรียนรู้เยอะมาก อย่างข้าวนะคะ ปกติเราก็ใส่ในหม้อหุงข้าวใช่ไหมเดี๋ยวนี้มีหม้อหุงข้าวข้าวกล้องนะคะ จริงๆข้าวไปนึ่งเนี่ยอร่อยมากนะคะ มันแบบ มันอร่อยไม่เหมือนกันค่ะ หลังจากที่บีนึ่งข้าวแล้วบีก็ไม่กลับไปใช้หม้อหุงข้าวอีกเลย รวมถึงเราไม่รวมถึงว่าในหม้อหุงข้าวในปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเทฟลอนแล้ว แล้วก็เทฟลอนเนี่ยอายุการใช้งานแค่2 ปี ไม่รวมถึงว่าแม่บ้านของเราได้นำเอาฝอยขัดหม้อไปขัด แล้วมันล่อนขึ้นมานะคะ เทฟลอนมันจะคายสาร ก่อมะเร็ง ดังนั้นเนี่ยแพทย์ทางเลือกใน อเมริกานะคะ อย่างหมอแมคเกอร์สันเนี่ยเขาจะห้ามใช้เทฟลอนเลย ห้ามใช้เทฟลอน ห้ามใช้ไมโครเวฟเด็ดขาด นะคะ เพราะมันขายเนี่ยสิ่งที่เทฟลอนตัวแรกที่เราเจอเลยก็คือในหม้อหุงข้าว นะคะ แล้วก็ถ้าเราพยายามจะขัดข้าวออกจากหม้อเนี่ยค่ะ อันนั้นอันตรายที่สุดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการ์ตูนเดี๋ยวมีแจกนะคะที่บูธไปรับได้นะคะให้ความรู้เรื่องต่างๆนะคะผักที่ต่างชนิดกัน พูดถึงผักไฮโดรโปนิกอะค่ะผักออร์แกนิกอะค่ะคนยังไม่เข้าตอนนี้คนยังแบบเข้าใจผิดเยอะมากๆเรื่องนี้นะคะ ผักไฮโดรโปนิกเป็นผักออร์แกนิกไหมคะผักไร้ดิน ผักไฮโดรโปนิกเป็นผักที่ปลูกโดยเคมี 100% 100% เลยนะคะเพราะว่าอะไรคะ ปกติผักมันกินอาหารจากอะไรคะจากดินใช่ไหมคะถ้ามันไม่มีดินปุ๊บมันต้องกินอาหารจากอะไรคะอาหารที่เราให้ไปตามสายยางนะคะตามท่อนั่นเองนั่นเนี่ยเขากิน 100% เลยผักพวกนี้จะมีไนเตรตสูงมากๆไนเตรตเนี่ยเข้าไปสะสมในร่างกายเป็นสารก่อมะเร็ง นะคะรวมถึงว่าผักพวกนี้เป็นผักที่มีวิตามินน้อยกว่าผักปกติ 80% แต่เป็นผักที่อยู่ในทุกจานอาหารของเราเวลาเราไปกินข้าวข้างนอกใช่ไหมคะเดี๋ยวนี้ฮิตมากเลยแต่ก่อนเราจะเห็นอะไรนะเราจะเห็นแตงกวามะเขือเทศแล้วก็ผักกาดหอมนะคะเดี๋ยวนี้จะเป็นผักไฮโดรโปนิกนะคะ อันนี้ก็เป็นอันที่เราต้องค่อยๆสร้างความรู้นะคะค่อยๆสร้างความรู้ อันนี้ก็เป็นการ์ตูนที่เราให้ความรู้นะคะพยายามทำให้มันง่ายลงนะคะก็จะมีออกมาอีกเรื่อยๆนะคะ บีเชื่อเรื่องนึงเลยคือบีเชื่อว่า เราอย่าไปแบบรอให้ป่วยเราเปลี่ยนนะคะเราเปลี่ยนก่อนที่เราจะป่วยดีกว่าเรากลับมาทานอาหารที่ดีกลับมาดูแลร่างกายที่ดีนะคะแล้วก็ อาหารที่ดีเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ชีวิตเรายืนยาวอย่างเดียว คนบอกว่าโอ้โห เวลาที่เราไปทำเวิร์กช็อปเนี่ยคนชอบพูดว่าไม่ได้อยากอยู่นาน ไม่ได้อยากอยู่นานก็แบบ80ตายก็พอละไม่ได้อยากอยู่นาน คือบีไม่ได้กังวลเลยว่าคุณจะอยู่นานหรือเปล่า แต่ถ้าบังเอิญคุณอยู่นานขึ้นมาล่ะ มันไม่ใช่ว่าเรากำหนดได้ถูกไหมคะเราจะอยู่นานไม่นานเนี่ยถ้าบังเอิญเราอยู่นานขึ้นมาล่ะเราต้องอยู่แบบเป็นร้อยปีขึ้นมาเราจะอยู่ด้วยคุณภาพชีวิตแบบไหน เราจะอยู่ด้วยคุณภาพชีวิตแบบเป็นภาระคนอื่นหรือเปล่าเราจะอยู่คุณภาพชีวิตแบบเรานอนอยู่บนเตียงแล้วเราก็ต้องรอให้คนอื่นมาช่วยเราหรือเปล่าหรือวันนี้เราจะลุกขึ้นมาแล้วก็เปลี่ยนตัวเอง ไม่ว่าการเปลี่ยนตัวเองไม่ใช่เรื่องยากนะคะไม่ต้องเดินมาหาหมอดินหรือมาหาบีด้วยซ้ำเดี๋ยวนี้เข้าไปหาใน Google นะคะกลุ่มของเราก็มีข้อมูลเยอะแยะมากมายที่ทำให้เราเกิดการเปลี่ยนตัวเองได้ อาหารก็เป็นส่วนหนึ่งที่เรากินทุกวันนะคะวันละ3 มื้อนะ ก็บีว่าไม่ต้องแบบซีเรียสมากค่ะ เอาแบบ เริ่มต้นน่ะทำวันละอย่างกินข้าวได้ทีละคำใช่ไหมคะแล้วก็เปลี่ยนตัวเองทีละอย่างทีละอย่างเนี่ยทำไปด้วยมีความสุขไปด้วยมีคนถามว่าคุณบีกินเค้กไหมกินค่ะคืออะไรที่แบบ คือชีวิตเราต้องมีความสุขถูกไหมคะความสุขเราหาด้วยแต่ไม่ได้แบบกินทุกวัน ไม่ได้แบบกินแบบ มันคือไม่ได้กินแบบขาดจากชีวิตไม่ได้แล้วก็อ่ะมีอ่ะก็ทานนะคะก็ทานบ้างเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่เราต้องทำให้มีความสุขอย่ากลับไปแล้วแบบวันนี้ฉันจะเป็นมังสวิรัติละ โอ้โหฉันจะกินแต่ผักออร์แกนิกเท่านั้น แล้วไม่ได้ทำได้อยู่เดือนหนึ่งนะคะเสร็จปุ๊บก็จะตะบะแตกหลังจากนั้นก็จะแบบกลับตาลปัตรหมดเลยนะคะคนไข้ส่วนใหญ่เราจะเป็นแบบนี้ อันเนี้ยไม่ต้องรีบค่อยๆทำไปด้วยมีความสุขไปด้วยให้ความสุขตัวเองไปด้วยนะคะก็ ฝากไว้เท่านี้ค่ะ ค่ะ อย่าลืมไปชิมอาหารที่บูธนะคะ